ครับวันนี้ผมจะมาเป็นฝึกซ้อม เงาเสียงเฮียแตกเฮียแตกครับฝึกตั้งเท่าเท่าสวยนี่ ว่าท่านได้อย่างจังเนี้ยครับ จะเป็นเงาเสียงผู้ใดผู้หนึ่งมันง่ายๆแล้วว่าว่าจะเป็นแต่วันนี้ผมจะเป็นเงาเสียงดาวบนดอนมีคนบอกว่า จะต้องให้ข้องงามๆจะน้อยครับโดยเฉพาะต้องวัดระดับระดับ ระดับเสียงครับ ว่าสิเนียนทำได้บ่เนี่ยทำได้เย้ นี่ครับต้องเน้นเย้ทำเดิมเนี่ยครับนั่นต้องต้องเน้นระดับเสียงเดี๋ยวผมเทียบเสียงกันนะครับ อย่าทำลืมลืมกันลืมกันเกี่ยวข้าววันนั้นผมเกี่ยวเกี่ยวขาที่นนทันน้องยังเอายาทาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าวันนั้นก็ว่าเนียนบัวแล้วอยู่ทำไมนะ อย่าทำลืมโอเคครับได้แล้วครับได้ระดับเสียงแล้วเอามามาตีกลองเลยป่ะนี่ได้แล้วครับอย่าเอาได้แล้วครับได้แล้วครับป่ะนี่เอาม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 า เอาเลยครับคุณจอนเอาเลยครับ เอากองขึ้นแล้วครับ อย่าทำลืมลืมกันลืมกัน ข้าววันนั้นผมเขียว ที่นนทันน้องยังเอายาทา เกี่ยวข้าวอยู่หน้าวันนั้นสองคนน้องไปบางกอกหลายปียังบ่ลืมลืมจนเกินแล้วน้อง คนเจ้าที่ลืมอายลืมพี่ชายคนจนเลยประกำอุบลให้เห็นหน้าเห็นตา แต้ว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 น้องแก้ว ลืมพี่ลงลืมพี่แล้วไม่แก้วตาชมยงเคยไปขุดอยู่ตรงเอียดมันร้องอยู่นาผู้หนีบน้องพี่เป็นคนเอาออกทั้งขาในขานอกยังเอาออกพร้อมกันตะวันแดงดูยามพระทางโค้งแรงน้องเคยใส่เสื้อแดงมารับพี่ทุกวัน น้องรักพี่พี่ก็รักน้องเหมือนน้ำในคลองจะไหลเข้าหากัน ใจผู้หญิง
อ๋อเดี๋ยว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 คุณถามว่า
เป็นยังครับคุณเพื่อนครับ
บัดงามเขาแถมมือเสียจังได
มันมีเทคนิคการรับครับคือว่าร้องเพลงดาวบันดอนมันต้องงำคลองทีนะครับ
เงยไปได้
เงยไปได้ครับขันเงยเสียงสิเพี้ยนไปสักสยามเพชรชมพูทันที
อ๋อคุณจอน
เอาแล้วขอกองมาผมสิรับไปเบิ้งเวลารับเงินแถมจะเป็นแบบไหนเอาเบิ้งเอาแล้วเบิ้งมันมีเทคนิคครับพี่น้อง ขันเงือกเสียงในเพี้ยนทันที
เบิ้งเทคนิค
เทคนิคการรับเงินแถมของดาวบันดอน
เจ้าไป
เนี่ย มาแถมแล้วเบิ้งครับ
ไม่แถม
อ่า
ลองเบิ้ง
แต้ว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  น้องแก้ว พี่ลง ลืมพี่แล้วไม่แก้วตาชมยงเคยไปขุดหูดงเอียดมันร้องอยู่นา ผู้หนีบน้องพี่เป็นคนเอาออกทั้งขาในขานอกยังเอาออกพร้อมกันตะวันแดงยามพระถังโป่งแรงน้องเคยใส่เสื้อแดงมารับพี่ทุกวัน น้องรักพ พี่ก็รักน้องเหมือนน้ำในคลองที่ไหลเข้าหา นี่แหละครับเทคนิคการ เทคนิคการรับเงินแถมของ
โอ้ยจะมาหากินหากินกัน
ดาววันดอนครับ ข้อต้องงำแบบนี้ครับ
เขาต้องย่ำมึงสินะโอ
ต้องงำแบบนี้ครับขันเงยในเสียงที่เพี้ยนนะอย่าทำลืมบ่คือครับต้อง
้
เออ
อย่า ทำลืมลืมกันลืมกัน
ยากอยู่ตัวนี้แม่ว่ามัน
อ้าว
ง่ายง่าย
ธรรมดาเลย
ดาวบ้านดอนบ่ว่าที่เป็นเงาเสียงซุ่มซี่ซุ่มหานะครับต้องคัด ต้องคัดเป็นหรือว่าต้องหาวิธีการให้เสียงเสียกผูกดึงวัดระดับเสียงอ่าวัดระดับเสียงแล้วก็มางับงำข้อแล้วก็ตอนรับเนี่ยต้องยังเงือกข้อครับโดยเด็ดขาดครับ
ต้อง เอาเสียกผูกดึง โอ้ยบ่เป็นดอกแบบยากโพด
แตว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 น้องแก้วลืมพี่ลงลืมพี่แล้วแม่แก้วตาชมยงเคยไปคุดอยู่ตรงเกียดมันร้องอยู่นา ผู้นี่น้องพี่เป็นคนเอาออกทั้งขาในขานอกยังเอาออกพร้อมกัน เอาละครับฝากพี่ฝากน้องครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับดาวบนดอยเจ้านั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อโอกาสหน้าที่เงือกนาขึ้นได้กว่านี้นะครับขอบคุณหลายครับ คุณลุงปุง